รถท้องถิ่นขบวน 402 จาก พิษณุโลกไปทางลพบุรีก็กำลังจะเข้าทางหลีกสถานีช่องแคนะครับ ซึ่งทางที่ 1 ของสถานีที่ก็ช่องแคก็เป็นทางหลีกนะครับ ทางประธานอยู่ทางที่ 2 มารอหลีกรถเร็ว 109 ซึ่งผมก็ จะเดินทางต่อกับรถเร็ว 109 ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายจนเสร็จสมบูรณ์นะครับ เพราะต้องเตรียมขึ้นรถด้วย แต่ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศให้ชมก่อนละกันนะครับ ของการหลีกของขบวน 402 แล้วก็รถเร็ว 109 ไปทางเชียงใหม่ ที่สถานีช่องแคครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีช่องแคที่นี่สถานีช่องแค ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวนอกขบวนที่402รับส่งผู้โดยสารจากสถานี พิษณุโลกไปทางสถานีลพบุรี โปรดช่วยในการโดยสารแล้วรีบจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีช่องแคไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายหยุดรถรับส่งว่าสถานีจันเสริญสถานีรถไฟใหญ่ สถานีห้วยแก้วและสถานีบ้านหมี่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
สุดไป ว่าอาจจะถูก
ขบวน 402 ก็จอดอยู่ในทาง 1 สถานีช่องแคนะครับ ซึ่งเป็นทางหลีก และเดี๋ยวรถเร็ว 109 ก็จะเข้า ทาง 2 ซึ่งเป็นทางประธานของสถานีช่องแคนะครับ และที่ผมก็เตรียมตัวเดินทางกับขบวน 109 นะครับ ไปลงพุนตานก่อน และเดี๋ยวก็ รอชมกันได้เลยนะครับ ว่าจะ มีอะไรมาให้ท่านผู้รับชม ช่อง Banpong station มาชมกันอีกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างอาคาร สถานีหลังใหม่ของสถานีช่องแคนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในโครงการทางคู่ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพนะครับ ก็เริ่มก่อสร้างสถานีไปแล้ว ซึ่งฝั่งตรงข้ามสถานีนี้ก็จะเป็นสายงานของ ผู้รับเหมาที่รับผิดชอบโครงการช่วงนี้ด้วยครับ รู้สึกจะเป็นบริษัทยูนิคนะครับ ก็มีรถจักรของตัวเองมาจอดด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าดูคลิปก่อนหน้าก็จะเห็นนะครับที่ สวนกับขบวน 201 ที่ หนองเต่านะครับ ก็กลับไปย้อนดูกันได้นะครับ เห็นไฟแวบๆมาแล้วนะครับ รถเร็ว 109 กรุงเทพไปทางเชียงใหม่ แล้วก็มีรถดีเซลรางขบวน 402 จากพิษณุโลกไปทางลพบุรี จอดรอหลีกอยู่นะครับ ขออนุญาตเดินทางก่อนแล้วครับ